ทุกวันที่ตั้งแต่นอน จนตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งเนี่ยเราสัมผัสผ้าตลอด คุณค่าของตัวผ้าเนี่ยมันหล่อหลอมอยู่ในชีวิตของมนุษย์ตั้งแต่ บรรพบุรุษมา มันหล่อหลอมเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราทุกคนจนปัจจุบันเนี่ยผ้าเป็นสิ่งที่หาง่าย แต่ ความคิดสร้างสรรค์ในการ สร้างสรรค์ผ้าขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังเป็นเหมือนทองในอดีตเหมือนกัน
ผมคิดว่าอยู่ที่เรื่องราวของลายผ้ามากกว่า แล้วก็กับเทคนิคที่ผู้ผลิตผู้ทำ มีความรู้สึกใส่ใจให้ความสำคัญกับผ้า เก็บรายละเอียดที่เขาอยากจะทำใส่ในบนบนบนผ้า มีเรื่องราวมีเรื่องเล่าของผ้าชิ้นนี้เลยมีความรู้สึกว่าผ้าชิ้นนี้มันมีคุณค่า
Adelkraf เนี่ยเกิดขึ้นจากความที่เรารักผ้านั่นแหละครับ ผมก็จะดึง story เรื่องเล่าเรื่องราวจากพื้นถิ่นเนี่ยเข้ามาอยู่ในลวดลายของผ้า ภาพจำของผู้คนถ้าหลับตาแล้วนึกถึงอัสลีเนี่ยก็จะมีสีดำสีแดงอะไรประมาณนี้ ผมก็จะดึงสีตรงนี้ครับมาใช้ เพื่อที่จะสอดคล้องกับเรื่องราวที่เราได้ปูปูทางไว้
อยากจะเอาความรู้ที่เราเรียนมา มา มาประยุกต์ ให้เป็นชิ้นงานแล้วก็สามารถที่ขายได้ ก็เลยเริ่มทำบาติกเขียนด้วยจันติ้ง ไปเจอแบบบาติกที่มัน มันคล้ายๆกัน มันเหมือนเหมือนกัน มันก็เลยมีความคิดว่าจะทำยังไงให้บาติกแตกต่างกับคนอื่น แล้วก็เอาเรื่องราว แรงบันดาลใจได้จาก ที่มีอยู่ในท้องถิ่นก็เลยไปปิ๊งหินอ่อน อยากจะให้หันมาสนใจผ้า ผ้าพื้นถิ่น ตอนนี้ผ้าพื้นถิ่นไม่ใช่ว่าเป็นสีเดิมๆ เป็นสีท้องถิ่นมากจนเกินไป เพราะว่าคนที่ทำผ้าสามารถที่จะ มาประยุกต์มา ใส่เทคนิค เพิ่มเทคนิคที่เป็นร่วมสมัยที่เป็นโมเดิร์นขึ้น ที่เป็นแฟชั่นขึ้น
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีใครสนใจหรือเราไม่ได้หันมามองตรงนี้มันจะโดน disrupt เป็นดิจิตอลหมดแล้วครับ แต่การที่เราจะอยู่ด้วยงาน handmade เราก็ต้องพึ่งดิจิตอลเข้ามาช่วยเหมือนกัน อันนี้ครับคือเสน่ห์ที่ ที่ว่าเป็นเสน่ห์ในเชิงลึกที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ผ้าพื้นถิ่นให้คงอยู่ในโลกปัจจุบันครับ